สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2568 วันนี้มี 8 คู่มาฝากกันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันได้เลยครับ คู่แรกวันนี้ครับ ไปเริ่มต้นกันที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ FC คาราอัลมาตี้เจอกับคู PS ในเวลา 4 ทุ่ม คู่นี้ผมมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม 20 ตัวมาแจกกันนะครับกับกิจกรรมไทยสกอร์ครับว่า FC คารัตอัลมาตี้เจอกับคู PS วันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ วิธีการร่วมสนุกไม่ยากเลยครับ เพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะครับหรือว่าก่อนเวลา 4 ทุ่มโดยที่ทางเข้ากลุ่มคือ line @jk1688 ครับย้ำอีกทีครับ line @jk1688 อย่าลืมมี at sign นำหน้าด้วย หรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ผมแนบไว้ข้างล่างก็ได้เหมือนกันครับส่วนแนวทางของคู่นี้เดี๋ยวก่อน 2 ทุ่มผมส่งให้ในกลุ่มนะฮะแล้วเจอกันในกลุ่มครับคู่ที่ 2 ครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเดริต้าจิลานเจอกับ FC โคเปนเฮเกนในเวลาตี 1ผมว่าต่างชั้นกันมากเกินไปครับนัดล่าสุดเลกแรกนั้นก็เป็น FC โคเปนเฮเกนครับที่ชนะไปได้ก่อนด้วยสกอร์2-0ครับวันนี้เจอกันในเลกที่ 2 ผมก็มองว่าเดริต้าจิลานไม่น่าที่จะต้านทานความร้อนแรงของ FC โคเปนเฮเกนที่โมเมนตัมกำลังสวยแล้วก็ชนะมาต่อเนื่องแบบนี้ได้ไหวครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไป FC โคเปนเฮเกนที่ 1.25 คู่ที่ 3 ครับดินาโมเคียฟพบกับฮัมรุนสปาร์ตันในเวลาตี 1เลกแรกดินาโมเคียฟถล่มไปด้วยสกอร์3-0ครับวันนี้ได้มาเจอกันที่สนามกลางครับบ้านของดินาโมเคียฟดูยังไงก็ไม่น่าที่จะเหนือความคาดหมายครับเชื่อว่าดินาโมเคียฟนั้นจะถล่มฮัมรุนสปาร์ตันไปได้อีกเช่นเคยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปดินาโมเคียฟที่ 2 ลูก คู่ที่ 4 ครับ HSK Zrinjski Mostar เจอกับสโลวานบราติสลาวาในเวลาตี 2ถึงแม้ว่าโอกาสเข้ารอบจะน้อยเหลือเกินครับสำหรับเจ้าบ้านวันนี้นะฮะแต่เชื่อว่าสโลวานบราติสลาวาก็ไม่น่าจะเน้นหนักเหมือนในเกมที่ผ่านมาครับประกอบกับ HSK Zrinjski Mostar มีผลงานการเล่นในบ้านที่ดูดีด้วยเชื่อว่าพวกเขาจะจัดเต็มจัดหนักครับต่อหน้าแฟนคลับในบ้านของตัวเองในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป HSK Zrinjski Mostar ที่เสมอ คู่ที่ 5 ครับเซเวนาสเวดาเจอกับ FC ลินคอนในเวลาตี 2เจ้าบ้านเซเวนาสเวดาดูดีกว่าเยอะเลยนะครับแถมนัดล่าสุดในเกมลีกเพิ่งจะถล่ม OFK เบลกราบไป7-1ก็น่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจสุดๆนะครับเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถข้ามโจทย์ที่ได้มาไปได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเซเวนาสเวดาที่ 2.75 ครับคู่ที่ 6 ครับในรายการ EFL ครับบาร์เน็ตเจอกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในเวลาตี 1:30เจ้าบ้านดูน่าเชียร์กว่าเยอะเลยนะครับเกมรุกอันตรายแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเยอะเลยนะฮะส่วนทางฝั่งของนิวพอร์ตเคาน์ตี้อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างยากลำบากครับกับการต่อสู้หนีการตกชั้นนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปบาร์เน็ตที่ 0.75 ครับคู่ที่ 7 ครับในรายการรัสเซียครับ FC คราโนดาเจอกับคริยาซูเวตอฟในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเชื่อว่าเกมในวันนี้ FC คราโนดา จะเปิดบ้านเฉือนชนะคริยาโซเวตอฟไปเท่านั้นครับไม่น่าจะข้ามโจทย์ที่ได้มาเพราะว่าช่วงหลังคริยาโซเวตอฟนั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะประกอบกับทางฝั่งของเจ้าบ้านไม่ได้อยู่ในช่วงที่เข้าฟอร์มด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองคริยาโซเวตอฟที่ 1.25 คู่ที่8ครับในรายการกัมเบียโรโตบราซิโรเซรีบีคริคูมาเจอกับคุยาบาในเวลา 6:30 นคุยาบาฟอร์มเกมเยือนไม่น่าเชียร์เลยครับแพ้ไปถึง3จาก4นัดที่ผ่านมาส่วนทางกับคริคูมาที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มสุดๆครับโดยเฉพาะเกมที่เล่นในบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปคริคูมาที่ 0.5 และนี่คือทั้งหมด 8 คู่ ประจำวันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2568 ครับ จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเชียร์บอลสดด้วยกันต่อนะฮะในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับเข้าไปรอรับแนวทางบอลสดประจำวันนี้กันได้เลยครับในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงนะฮะทางเข้ากลุ่มคือ Line @jk1688 ครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ที่ผมได้ไว้ข้างล่างก็ได้เหมือนกันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ